สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม กับวันหยุดเนาะ ช่วง ห้าโมงเย็นนะครับผม นะครับวันนี้ช่วงห้าโมงเย็นเดี๋ยวมาดักรอดูรถไฟขบวนพิเศษครับผม ในวันที่ห้าธันวานะครับสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะ ช่วงขณะนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นครับผม เดี๋ยวจารย์สุขจะ รอดัก ชมดูขบวนรถไฟพิเศษครับผมวิ่ง น่าจะออกจาก อารันหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับเพราะเมื่อเช้า เมื่อเช้าออกจากสถานีหัวลำโพงนะครับผมเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าวิ่งออกมาจาก สถานี หัวลำโพงนะครับ มา เส้นอารันหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวเรามาดักรอรับชมดูด้วยกันเลยครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราจารย์สุขจะมาดักรออยู่ตรงนี้นะครับผม อืม ฟึบนี่ขออนุญาต ชมก่อนครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ของวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราดักรอ ครับ บรรยากาศ ป้าย Airport Link นะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นที่พัก บ้านพักสวัสดิการของจารย์สุขนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอดักดูรถไฟก่อนนะครับ มีรถไฟขบวนธรรมดาครับวิ่งออกมาแล้วครับรอบห้าโมงนะครับผม จะมีรถไฟขบวนธรรมดาวิ่งออกมารอบห้าโมงนะครับส่วนขบวนพิเศษนี้จะวิ่งมามา ทางเส้น อรัญนะครับยังไม่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรากรุณารอ รับชมกับจารย์สุขไปยาวๆเลยครับผมตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวรอก่อนขบวนธรรมดาครับกำลังมาครับผม กำลังมากำลังมา เป็นรถไฟขบวนธรรมดาอยู่นะครับผมมาแล้ววิ่งเข้ามาแล้วครับผม นี่จะเป็นรถไฟขบวนธรรมดาอยู่ นะครับ อยู่ติดทางรถไฟเลยครับผม เส้นนี้ รถไฟ ตอนนี้จารย์สุขก็อยู่ใกล้สถานีรถไฟหัวหมากนะครับผมใกล้สถานีรถไฟหัวหมาก มาแล้วครับขบวนอันนี้เป็นขบวนธรรมดาก่อนนะครับทุกท่าน เป็นขบวนธรรมดาก่อนนะครับรถไฟรางนะครับ เป็นรถไฟราง เป็นขบวนธรรมดา รถไฟรางขบวนธรรมดา โอ้โหยาวมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวขบวนนี้ขาออกครับเดี๋ยวขบวนรถไฟ พิเศษก็จะเป็นขาเข้าเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผม เปิบโอ้โห อ๋อครับผม เดี๋ยววิ่งเข้าสถานีแล้วครับสถานีรถไฟหัวหมากนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรารับชมขบวนพิเศษเข้ามาแล้วกันนะครับผม มาชมบรรยากาศเย็นๆนะครับผม ของชีวิตในเมืองกรุงเนาะ ของวันหยุดนะครับผม วันนี้ก็อาจารย์สุขก็ไม่ได้ไปไหนครับผม นอนทั้งวันเลย วันหยุดพักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเองเต็มที่เลยครับผม ชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บสต็อก เป็นรางรถไฟเก่า เนี่ยจะเป็นรางรถไฟเก่า นี่จะเป็นไม้หมอนเก่านะครับ หมอน หมอนรางรถไฟนะครับ เก่ามากนะครับผมเป็น ของการรถไฟหมอนร้อยท่อนเอานี่ครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับผมแต่ทุกวันนี้จะเปลี่ยนมาเป็น คอนกรีตนะครับผม เนี่ย จะเป็นคอนกรีต คอนกรีตอัดแรงไปแล้วครับทุกวันนี้ อันไหนที่เป็นไอ้ไม้หมอนเก่าก็เขาก็จะ ซ่อมบำรุงเนาะ เปลี่ยนถอดออกนะครับผม เนี่ย ส่วนมากจะเป็นคอนกรีตอัดแรงนะครับผมแบบนี้ นี่พี่น้องโอ้โหราง รถไฟนะครับผมเหล็กปริมาณเยอะมากเลยครับที่สต็อกไว้ นะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆ นี่ครับตะวันใกล้จะตกดินแล้วครับผม รถไฟยังไม่มาเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอดักชมอยู่นี่แล้วครับผม เดี๋ยวรอดัก ดูรถไฟพร้อมๆกับจารย์สุขเลยนะครับ มาอีกคันเลยครับวิ่งมาออกวิ่งออกมาจากหัวลำโพงนะครับผมสถานสถานีหัวลำโพง แต่รถไฟขบวนพิเศษยังไม่มาเลยครับผมมาแต่ขบวนธรรมดา ขาออกนะครับผม วิ่งออกมาขาออก นี่ครับผม ขณะนี้ก็เวลาห้าโมง ห้าโมงครึ่งครับผมห้าโมงครึ่ง ห้าโมงครึ่ง นะครับ ขบวนพิเศษยังไม่วิ่งขาเข้านะครับยังไม่ มานะครับผม เราชมรถไฟรางธรรมดาไปก่อนนะครับ อืม ยอดเลยพี่น้อง ยอดเลย ชมขบวนธรรมดาไปก่อน วิ่งเข้าสถานีหัวหมากอีกคันแล้วครับผมฝั่งขาออกนะครับ ตอนนี้มา มารับชมบรรยากาศรถไฟอย่างเดียวเลยครับวันนี้พี่น้อง ขบวนพิเศษยังไม่ออกมาเลยครับขบวนธรรมดาขาเข้านะครับผม โอ้โหอย่างยาวเลยพี่น้อง อย่างยาวเลย ช่วงสลับรางก็จะ ช้าๆหน่อยครับผมจะมีรางตรงด้านหน้าสลับราง รอขบวนพิเศษมาครับผมน่าจะหกโมงพี่น้อง คนรอดูกันเพียบเลยครับผม ตรงนั้นจะเป็นสถานีนะครับผม เลยไอ้ตู้เขียวเข้าไปนะครับจะเป็นสถานีหัวหมาก คนรอรับชมกันเพียบเลยครับ
ทำไมเนาะ
มาเลยครับได้ยินเสียงแล้วอ่าได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวกำลังมาครับผมกำลังเข้าจอดสถานีเนาะ ครับผม เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ก็กำลังดักรอกันอยู่ครับนะครับผมโอ้โห เหล่าบรรดา <coughs> ยูทูบเบอร์ของเรา ก็กำลังออกมานะครับมืดเลยครับหกโมงกว่าครับพี่น้อง หกโมงกว่า นะครับผม เนี่ยตอนนี้กำลังจอดเข้าสถานีอยู่นะครับผม มาเลยครับผมวันนี้มามืดเลยครับผมรถไฟไอน้ำขบวนพิเศษนะครับผมวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม อืม มาพี่น้อง เรามาดูรับชมดูพร้อมๆกันเลยครับผม มืดเลยพี่น้องอือหือ โอ้ มาแล้ว ขบวนอย่างยาวเลย bye bye <laughs> bye bye โอ้โหขบวนยาวมากเลยพี่น้อง ขบวนอย่างยาวเลย นะครับ โอ้โห สวยมากเลยขบวนอย่างยาวเลยครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมผู้โดยสารโบกมือ ขบวนพิเศษครับผมโอ้โหขนลุกเลยพี่น้อง อือหือ นี่ครับผม สับเสร็จเรียบร้อยครับผมไปแล้วครับวันนี้ เดี๋ยว ปีหน้าครับผมมาใหม่ครับผมปีละครั้งครับผม โอเค ภารกิจของเราก็ถือว่าสำเร็จนะครับผม ภารกิจของเราก็ถือว่าสำเร็จไปแล้ว เราก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วครับผม